เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิว deck Cyberse นั่นเองครับ หรือก็คือ deck Code Talker อะไรสุดหล่อเท่ของเรานั่นเองครับ นี่เป็นไงเท่ไหม Code Talker <laughs> มาครับก็ deck นี้เนาะจะมีการ์ดใหม่อยู่ใบหนึ่งนะจากไอ้บล็อก Thunder ซึ่งมาแค่ใบเดียวจริงๆครับ ถ้าเราไม่นับสลับบันเกตนะนั่นคือตัวของ Cyberse Gadget นั่นเองครับ นี่ตัวนี้เนาะก็อาจจะทำให้หลายๆคนที่เล่น deck นี้เดือดร้อนก็ได้นะ เพราะว่ามันมาแค่ใบเดียวจริงๆไม่รู้ว่าจะห้อยมาทำไมนะสำหรับใบนี้ <laughs> ซึ่งใบนี้ตอนนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะเออพอใช้ได้อยู่ โอเค ส่วน skill ของ Playmaker ที่เราใช้เนี่ย ก็ยังเป็น skill เดิมนะ เป็น skill Code Talker อะไร <laughs> จริงๆ skill นี้ก็เก่าแล้วเนอะก็ถ้าจะเล่น skill นี้มีเงื่อนไขอยู่ 2 ข้อครับ ข้อแรกก็คือ deck เราจะต้องมี monster Cyberse หรือการ์ดเวทกับดักไซเดตรวมกัน 12 ใบเนอะแล้วก็อีกข้อคือ extra deck เราเนี่ยห้ามชื่อซ้ำกัน ก็ห้ามใส่ monster ตัวซ้ำง่ายๆ มี 2 ข้อนี้เนอะมีแค่ skill เดียวครับ ก็คือถ้า Decode Talker เราอยู่ใน Extra Monster Zone เนี่ยให้กดใช้งานเนอะจะทำการเซตตัวของ Recoded Arise เนี่ยจากนอก deck ให้เรามาไว้บน field เลยใบหนึ่งซึ่งไอใบเนี้ยสามารถใช้งานได้ใน turn ที่เซตเลยนะ ก็คือเปิดได้เลย เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะกับดักปกติต้องรอก่อน turn หนึ่งไง แต่ถ้ามาจาก skill เนี้ยคือใช้ได้เลย อันนี้ก็อยู่เหนือกฎเนอะสำหรับ skill นี้ ก็มาไม่มี skill ใหม่นะสำหรับ Playmaker ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักพักมั้งกว่าจะมี skill ใหม่เนอะโอเค มาดูตัวใหม่ดีกว่าครับ ตัวใหม่เนอะ Cyber Gadget มีความสามารถครับเมื่อลงแบบปกติเนี่ยจะสามารถอัญเชิญพิเศษ monster เวล2ต่ำกว่าจากสุสานหนึ่งตัวลงมาได้เลยครับในสภาพต้องป้องกัน แต่เอฟเฟกจะโดน negate นะ ก็คือชุบมอนเวล2หรือน้อยกว่า ต้องเป็นเวล2หรือน้อยกว่าได้นะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันเนอะแล้วก็ความสามารถครับ ถ้าการนี้ถูกส่งสุสานจากบน field คุณสามารถเชิญพิเศษครับ Gadget Token 1ตัว Attack Defense เป็น0เนอะเอฟเฟกต์ทักษะยานต่อไปดีครับ ใช้งานได้แค่ turn ละครั้งเนอะก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะเล่น turn แรกสักเท่าไหร่ แต่จริงก็เล่นได้นะ ถ้าเรามีการ์ด combo กับมันจากเช่น Silent Mining หรือไม่ก็เราหาวิธีลงตัวของพวกมอนเวล2หรือต่ำกว่าเนี่ยลงสุสานได้แต่ตัวนี้ก็จะดูมีค่าขึ้นมาเลยนะ โอเค ส่วนที่เหลือก็มีแต่การ์ดเดิมๆนะไม่ได้มีอะไรใหม่มากตัวที่สำคัญก็จะมีตัวของ Lady Debug อันนี้ค่อนข้างเก่งเนอะเมื่อลงสามารถค้นหา Cyberse เวล3ต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ ก็แนะนำว่าควรมีเยอะๆเพราะปัจจุบันก็ปลดมาใส่ได้3ใบแล้วนะตัว limit 3ก็คือสามารถใส่ได้3ใบ หรือใครจะใส่2ใบก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่บล็อกใหญ่ไง ก็อาจจะเสียเวลาถ้าจะวน2รอบเนอะแล้วก็ตัวหนึ่งครับนั่นคือตัวของ Micro Coder อันนี้หาไม่ยากเนอะได้จาก Starter Deck ของ Cyberse Code EX นั่นเองก็ตัวที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันสำหรับใบนี้ ซึ่ง Micro Coder นี่จะใส่ใบเดียวก็ได้นะ ไม่ได้แบบล็อกว่าต้องใส่2ใบอะไรประมาณนี้นะ มันใช้ใบเดียวก็ได้ แต่แค่ 2 ใบก็จะดีกว่านะสำหรับ Micro Coder แล้วยิ่งถ้าใครเล่นคู่กับ Cyber Gadget เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ติดไว้เยอะๆนะสำหรับ Micro Coder มันจะ combo ได้อยู่ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับนั่นคือตัวของ Cynet Mining อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะเป็นการ์ดเวทมนต์สามัญของ deck Cyberse เหมือนกันนะที่เอาไว้หา monster Cyberse ได้ ก็คือทิ้งมือหนึ่งใบหยิบ Cyberse เวอร์ซีต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ไอใบนี้ใช้งานได้แค่ turn ละครั้งเนอะจะหาไว้2ใบก็ได้นะเพราะว่าถ้าใส่3แล้วมันขึ้นซ้ำก็อาจจะเกะกะได้ แต่จริงๆมันก็เอาไปทิ้งได้นะถ้าขึ้นซ้ำ แต่มันเป็น UR นะก็จะเสียเวลาเปิดได้ อันนี้ก็สำคัญแนะนำให้มีติดไว้เนอะ ส่วนที่เหลือครับก็จะเป็นพวก mod Cyberse ทั่วไปและก็ปรับเปลี่ยนได้ ผมใส่เป็นโดสแคปเปอร์ บาลานลอดอันนี้เมื่อจ่าย life point 1,000อัญเชิญ monster ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นตัวปั๊มพลังครับไอพวกแมนเบกเนาะอันนี้จะเป็นลดพลังเนาะแล้วก็ตัวของ backup อันนี้ลงฟรีได้ ตัวของเซียไค ไม่ใช่บัวไคนะเมื่อก่อนผมชอบเรียกว่าบัวไคแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันชื่อเซียไค ก็อันนี้ก็ดีนะมันมีเอฟเฟกต์เล็กจากสุสานได้แต่ก็จะใช้ค่อนข้างยากเนอะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันรีมูฟ monster สุสานเพื่อลงแบบพิเศษ ก็คือไว้กรณีที่แบบบท field เราไม่มี monster ก็เรียกตัวนี้แบบพิเศษได้ แต่ข้อเสียคือมันเป็นเวล5นะ ก็จะตีกับพวก Lady Bug กับตัวของ Cynet Mining ได้ แล้วก็ไปสุดท้ายจะเป็น Cyber Converter ครับลงแบบพิเศษได้ถ้ามี Cyber Monster เนอะ ก็หลักๆ Cyber Monster ของเราก็จะมีไว้เพื่อเอาไปลิงก์นะไม่ค่อยได้เอาไปทำอะไรอย่างอื่นสักเท่าไหร่ ที่เหลือก็จะเป็นสามัญแรกก็จะมีชุบชีวิต Cosmic แล้วก็โบมูนนะสามใบนี้แล้วก็จะมีการ์ดเวทไซเนตครับคือตัวของคอร์ดวิปกับไซเนตบักดอก็แนะนำให้ติดมานะสองใบนี้ แต่คอไอ้แบ็กดอเนี่ยจะไม่ติดก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ใช้ยากอยู่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่คอร์ดวิปเนี่ยคือยังไงก็ต้องใส่ครับ เป็นการ์ดที่มีความสามารถทำลายการ์ดศัตรูได้เนาะค่อนข้างเก่งใบนี้แล้วก็ปัจจุบันโดนปลด limit มาแล้วนะ ส่วน extra deck ครับก็ไม่มีอะไรมากมี Firewall อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่ามัน combo deck นี้ได้ แล้วก็ Decode Talker ครับอันนี้ก็ข้ามไม่ได้นะก็คือต้องติดไว้ แล้วก็ Firewall นี่อยู่คนละบล็อกนะ ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะใครจะเล่น deck นี้ เพราะว่ามันใช้การ์ดค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ตัวนี้ Encode จริงๆ มันจะเป็นตัวของ Shooting Code นะ ถ้าใครมี Shooting Code จะใส่ก็ได้นะ เพราะ Shooting Code มันดีตรงลูกศร แต่เอฟเฟกไม่ได้ใช้นะ <laughs> ลูกศรมันดีครับ แต่เอฟเฟกมันไม่ค่อยได้ใช้Code Talker อันนี้ติดไว้นะ เพราะมันชื่อ Code Talker แล้วก็ตัวต่อมา อันนี้ก็เป็นลิงซี่ครับสตาร์ไลเกอร์ซึ่งสตาร์ไลเกอร์นี่อยู่แบบคนละบล็อกเลยนะ เป็นบล็อกของเลเคียม เรียกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับ Cyberse เลยก็ว่าได้สบล็อกนี้ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ ไปหาตัวอื่นใช้ก็ได้นะ พวกลิง3อันนี้ผมติดมาไว้นะ เป็น Access Code Talker ของเกนะครับ <laughs> skill คล้ายกันเนอะ แล้วก็ตัวต่อมาเอลเฟสก็เล่นคู่กับเธอแรกได้ดีนะ เล่นคู่กับ Decode Talker แล้วก็ Firewall จิ๋วก็ดีขึ้นมือได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวของ Talk Back Lancer ไอตัวนี้ไม่ติด Talker นะ มันเป็นลิงก์หนึ่งผมติดมาเฉยๆนะ เพื่อเอาไว้ใช้ได้ มันมีความสามารถในการสังเวย monster Cyberse ครับ เพื่อชุบ Code Talker หนึ่งตัวจากสุสานได้นะ แต่ก็ต้องลงมาในโซนที่ตัวนี้ชี้ด้วยนะก็คือลูกศรมันมีแค่ล่างกลาง แต่ลิงก์หนึ่งมันก็เรียกค่อนข้างง่ายนะแต่ตัวแดงมันให้ใช้ monster เวล2ต่ำกว่านะก็อาจจะเรียกยากนิดหนึ่ง เพราะต้องใช้เวล2ต่ำกว่านะก็ระวังด้วยถ้าจะเล่นตัวนี้เนาะ จริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะสำหรับ deck Cyberse ก็ลองไปดูนะพวกลิงก์ก็ยังมีแบบอะไรแบบ Update Jammer อันนี้ก็น่าใช้Encode ก็ใช้ได้นะไม่ใช่ Power Code ก็ใช้ได้Power Code ตัวของอะไรอีกอ่ะFlame Initiator ก็ปั๊มพลังได้นะเพราะ deck นี้พลังโจมตีค่อนข้างน้อย หรือเป็นพวก monster ก็มีอีกเยอะนะอย่างเช่นเดไม่ใช่เดเพกดีเกบัตเตอร์อันนี้ก็ใช้ได้ Backup Operator ก็น่าใช้อยู่ อะไรอีกตัวของไอ้เจ้าลูกศรไปไหนวะไอ้ตัวลิงก์อะครับเจ้าลูกศรนี่ก็น่าใช้ Boost Stacker ก็น่าใช้นะลงแบบปกติก็ลงแบบพิเศษได้มีอาร์ก็น่าใช้แต่ใช้แค่เอฟเฟกต์แรกนะพอเอฟเฟกต์2ต้องใช้คู่ซาลามันเกต แล้วก็ตัวนี้ก็น่าใช้นะลมคูเดียก็เอาไว้เล่นช่วงกลางเกมได้เอ้ยหลัง turn แรกเนอะก็จะเหมือนหน้าที่คล้าย Cyberse Gadget นิดนึงแต่ Cyberse Gadget เนี่ยจะ support ตรงที่เรียกโทเค็นได้อันนี้จะเป็นเมื่อถูกทำลายจะเรียกเพื่อนเนอะ ก็แล้วแต่ความชอบเนอะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้เนาะมาครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย มาครับเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนอะ โอเคมือรอบนี้เราดีมากนะทุกคนเพราะเรามี Ladybug กับ Micro อยู่ในมืออยู่แล้ว ก็แน่นอนครับเราจะลง Ladybug ไปก่อนเลยเป็นตัวเปิดที่ดีมากเนาะเมื่อลงครับได้ monster Cyberse เวล3หรือน้อยกว่าขึ้นมือใบหนึ่งผมจะเป็น Backup Security เนาะ อาจจะ backup แบบพิเศษครับถ้ามี Cyberse อยู่แล้วก็ทำลิงก์2ครับแน่นอนเราจะเล่นเป็นตัวของเอลเฟสก่อน นี่แล้วก็ค่อยใช้ตัวของไมโครครับเพื่อลิงก์จากมือเนาะถ้าจะเรียกพวก Talker สามารถลิงก์จากมือได้ แน่นอนครับเราจะเล่นเป็นตัวของ Decode Talker ครับเอส monster ของยูสกุนั่นเองครับไอของ Playmaker มาอาราไวโรลิงซัง Decode Talker แอนิเมชันคือก๊อปอนิเมะมานะครับ เหมือนเป๊ะเลยทั้งท่าจับดาบ ท่าง้างเหมือนกันเลยนี่โชว์มือก่อนแล้วก็นี่โชว์ดาบ เอฟเฟกต์เอลเฟครับชุบมาได้นะตัวหนึ่งเวล4ต่ำกว่าปะจะไม่ได้แล้ว เอฟเฟกต์ไมโครครับหยิบสเนตได้นะ แต่ถ้ามันถูกลิงก์จากบนสนามเนี่ยสามารถหยิบ monster Cyberse ได้ด้วยนะเอ้ยเลือกหยิบได้นะไม่ได้หยิบ2ใบ เลือกหยิบ monster ได้ ก็ skill นะถ้ามี Decode Talker ใน Extra Monster Zone เราจะสามารถเสก Recruited Ally มาได้ซึ่งก็สามารถเปิดใช้งานได้ใน turn นั้นเลยแต่ผมไม่ได้เปิดเนาะ ใช้ Slate Mining ครับทิ้ง1ใบหยิบ Cyberse เวล4ต่ำกว่าขึ้นมือได้หยิบเป็น gadget นะ ถ้ารอดก็ได้เล่น turn หน้า <laughs> เอฟเฟกของโดสเคปเปอร์ถ้าถูกทิ้งครับอาจารย์พิเศษกลับมาได้ แล้วก็ทำลิงก์ซีครับแน่นอนเราจะได้เป็น Firewall Dragon ครับ Firewall Dragon <laughs> เอส monster อีกตัวของ Playmaker ครับแต่บทไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ อันตัวนี้ก็เหมือนอนิเมะนะเหมือนตอนแรกที่มันลงอะหลังๆรู้สึกจะเปลี่ยนนะ Firewall ถ้าจะไม่ผิด เนี่ยเหมือนเป๊ะเลย บินครับสยายปีกนั่นแหละ แล้วก็มอบคอวิดไปจบ turn เนาะ มาตอนแรกผมคิดว่าศัตรูมาเล่น deck Psycho Shocker นะ <laughs> เห็นในตัวละครไอเราก็เบียวไปหน่อยมันเล่น deck นี้นะบูเกเตีย ศัตรูมันโยนในเกมมาเลยนะ จริงๆถ้าศัตรูมันจริงๆผมก็ประมาทนะผมน่าจะเปิด Recoded อะไรไปเลยอย่างน้อยถ้าพอเข้า turn ผมก็น่าจะดีดมาตัวเองได้เอ๊ะไม่สิมันก็โดน negate ได้อยู่ดีนี่หว่า <laughs> เหมือนกันมั้งไม่แน่ใจน่าจะมีค่าเท่ากัน มาตี firewall มานะผมก็ใช้คอวิดสั่งเวยไปเลยครับไม่จำเป็นละ ทำลายทิ้งไปนะศัตรูก็ใช้กับดักยิงมาก่อนนะยิงเลดี้บัคเราไปเนาะ มาครับก็ turn จั่วอันนี้ไม่มีอะไรมากนะแต่ให้ดูตัวของ gadget ลง gadget ไปครับเมื่อลง gadget นะสามารถชุบเวล2ต่ำกว่าชุบไมโครกลับมาครับ ทำลิงก์2เพื่อเรียกเป็นตัวของอะไรวะโคทอกเกอร์ใช่ไหม ซึ่งเอฟเฟกต์มันโดน negate นะแต่เอฟเฟกต์ของไมโครเนี่ยถ้ามันถูกทิ้งเอฟมันจะใช้งานได้เมื่อมันถูกลงสุสานเป็นวัตถุดิบลิงก์มันเลยใช้ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บน field ไง เอฟเฟกต์ gadget เลขโทเค็นได้ครับถ้าลงสุสานเนาะ ไมโครครับอย่างที่บอกไปถ้าถูกลิงก์จากบนสนามสามารถเลือกหยิบเป็น monster ได้เนาะ ผมหยิบเป็นตัวนี้ ก็ลดพลังครับอัญเชิญพิเศษไปเนาะเอฟเฟกต์ตัวนี้ ทำลิงก์2ครับ เรียกเป็นตัวของเจ้าอะไรนะ firewall จิ๋วมั้งถ้าจะไม่ผิด firewall จิ๋วครับ Security Dragon จริงๆเนี่ยผมก็พลาดนิดนึงนะผมสามารถเล่นเป็นตัวของเจ้าไอ้ Talk Back Lancer ได้นะเมื่อกี้ก็คือลงตัวของเจ้า Cyber Gadget ไปใช่ไหม แล้วก็ชุบตัวเวลหนึ่งมาใช่ไหมแล้วก็เอาเวลหนึ่งตัวนั้นนะครับไปทำลิงก์เป็นตัวของเจ้า Talk Back Lancer ได้ไอตัวลิงก์หนึ่งนี้เนาะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ Talk Back Lancer ครับสั่งเวยตัวของเจ้า ไอเนี่ยไปเพื่อชุบ Decode Talker กลับมาได้ แล้วตัวนี้ก็จะได้โทเค็นมาตัวหนึ่งด้วย อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันเนาะ แต่ไอตัวที่ผมใส่มาเนี่ยลิงซี่อะครับตัวของ Star Liger มันไม่สามารถใช้โทเค็นเป็นวัตถุดิบได้ อันนี้เพื่อใครลืมนะ นี่ว่า มันห้ามใช้โทเค็นวัตถุดิบ ก็เลยต้องเอาลิงก์2ลิงก์2มาทำลิงก์เนาะเพราะฉะนั้นใครจะหาลิงก์4ตัวอื่นหรือลิงก์3ตัวอื่นมาใส่แทนไลเกอร์ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่นะ ผมเลยต้องเล่นยุ่งยากอย่างนี้ แต่จริงไอตัวของ gadget เนี่ยมันก็เหมือนออกมาให้ได้คู่ทองแบ็คเลนเซอร์นะออกมาเล่นคู่กับลิงก์หนึ่ง เนี่ยเล่นคู่กับตัวนี้ ก็ลองไปศึกษาดูนะเราจะเข้าใจว่ามัน combo ยังไง ผมน่าจะไม่ได้โชว์มั้งเพราะว่าผมเล่นไลเกอร์ไง <laughs> เนี่ยผมเล่นเป็นตัวเนี้ยไอตัวนี้มันห้ามใช้โทเค็นไง ออกมาครับ อันนี้ตัวของ Cyber Gadget เราขึ้นมือ turn แรกนะ แต่มือแบบเนี้ย <laughs> คือเรียกว่าไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับ ขึ้นเป็น Lady Debug จะดีกว่านะ เพราะว่ามือไม่มีการ์ด combo เลยนะ ไม่มีเลย <laughs> นอกจากจะเรียกโทเค็นมาเฉย ลงมาครับแน่นอนเห็นไหมใช้เอฟเฟกต์แรกไม่ได้นะ ไม่มีให้ชุบ แล้วก็ใช้ตัวของแมนแมนครับลดพลังเนอะเรียกเป็นพิเศษไป ทำลิงก์2ครับ เรียกเป็นอะไรเนี่ยอ๋อเรียกเป็นเอลเฟสครับ เอฟเฟกครับลูกสุสานเราเรียกโทเค็นมาได้ ซึ่งตัวของ Decode Talker เราอะครับ มันให้ใช้ monster effect 2ตัว เห็นไหม effect monster 2ตัว ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่ effect monster มันเลยเอาไปลิงก์ไม่ได้ มันเป็น normal เห็นไหม อันนี้ก็จะเดือดร้อนนิดหนึ่งนะ คือเราต้องทำ Decode Talker ก่อนไง แต่นั้นเราทำไม่ได้ คือถ้าสมมติผมไม่มี monster ตัวนึงนี่คือผมจบเลยนะ แต่โชคดีนะผมมีตัวหนึ่ง ก็ลงไปครับ เลขเป็นลิงก์สาครับ เป็น Decode Talker นะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าตัวโทเค็นมันเอาไปลิงก์เพื่อเรียก Decode ไม่ได้ ระวังด้วยนะทุกคน แต่เอาไป link Firewall ได้นะ ไอเฟครับชุบก็มาได้ครับ skill กด Code Talker อะไรครับ อันนี้คือให้ผมว่าทำไมเราต้องทำ Decode Talker ก่อนนะ เราจะเอากับดักเนาะ เราจะเอา Recoded อะไรมาเซต ทำเป็น Firewall ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วไม่มีอะไรมาก แล้วก็มอบการ์ดจบ turn <laughs> ผมก็ไม่ได้เปิดนี่สักทีนะ จริงๆมันเปิดได้เลยนะทุกคนเปิดเพื่อเอา monster มาลิงก์กันจะได้เตะไปเลย แต่ผมไม่ค่อยเปิด ไม่ค่อยชอบเปิดตอนเริ่มนะ <laughs> คอมิกครับยิงการ์ดหมอบ โดนอุปกรณ์ติดตัวนะ อันนี้มีแหลมมากนะ จบแล้ว <laughs> ศัตรูเขาเล่น deck Armed Dragon นะ เอ้ยไม่ใช่ Armed Dragon ดิ เป็น deck Harpy นะ ผมไปซ่องเขามาแล้ว ลง monster ไปครับทำลิงก์2นะ เป็น Firewall จิ๋ว Firewall จิ๋วครับ อันนี้เรียกโทเค็นได้นะเรียกมาก่อน เพิ่มมา Firewall จิ๋วดีขึ้นมือ แล้วก็ battle ตีไปครับ Firewall ตีไปครับ แล้วเป็น Firewall ครับ ดีตัวเองนะ มันดี monster ของใครก็ได้นะ Firewall แล้วก็ใช้ Recoded อะไรครับ remove decode ไปเชิญ encode มา แล้วก็เอา encode ตีไป อ๋อมีเสียขายด้วยนะเรียกกลับมาได้ ปุ๊บแล้วก็ตีปิด ประมาณนี้เนาะ <laughs> อันนี้ก็ทุลักทุเลนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรมาก <laughs> เอามาเรียกโทเค็นเฉยๆนะ โอเคครับ มา อันนี้เราเริ่มไปฝ่ายเริ่มหลังนะ รอบนี้ผมใส่ตัวของเจ้าไอ้ Swap มานะ Swap นี่ก็เล่นคู่กับ Cyberse Gadget ได้ดีนะสมัยนี้ Swap เซอร์ลิกอะไรเนี่ยแหละ <laughs> เมื่อมันถูกลิงก์เนาะมันตัวที่ลิงก์มาเนี่ยลดพลังลง 500 เราจะได้จั่วไปหนึ่งก็เป็นตัวที่ช่วยปั๊มการ์ดในมือนะ แล้วก็มันเป็นเวล2พอดีด้วย ก็เล่นคู่ Cyberse Gadget ได้ แต่มันก็ใช้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีจังหวะให้ใช้เป็นไปได้ก็ควรทิ้งมันลงไปจาก Cyberse Mining อะง่ายๆ หรือไม่ก็ควรขึ้นกับ Balance Lord นี่ อันนี้ขึ้นคู่พอดีเลย อันนี้เจออคัตนะครับ รอเขาลามนิดนึงนะ เป็นมารยาทที่ดี เอาจริงแก้เบื่อนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ชนะนะ ตานี้ผมแพ้นะ บอกไว้ก่อน เขาทำเอ็กซีดเนาะ <laughs> แล้วก็ชุบกลับมาใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ทิ้งไว้ turn หน้า เรียกมา โอเค โอเค <laughs> โอเค เรียกกลับมาจบ turn ไปแล้ว มาครับเข้า turn จั่ว ลงไปครับ Balance Lord effect Balance Lord จ่าย1,000ครับเชิญ normal ได้อีกครั้งหนึ่งนะ โหลง Swap ไปครับ ลงไปพิเศษครับ Cyber Commander link เป็นเอลเฟครับ ทำลิงก์สาครับเรียกเป็น Decode Talker ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวของเอลเฟครับชุบ monster ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับลดพลัง500จั่วหนึ่งนะ จั่วมาหนึ่งใบหนึ่งได้ gadget แล้ว turn หน้าผมใช้นะใบนี้ แล้วก็กด skill ครับเซกับดักมา แล้วก็ลงเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ลิงซี่นะเป็น Firewall จริงๆนี่ผมพลาดหนึ่งนะอันนี้พลาดตัวตีมันตีไม่เข้าเลย <laughs> น่าจะลงมาตั้งกัน ตีไปครับ รีโคดอะไรครับ รีมูฟครับเรียก เอ็นโค้ดมา อันนี้ผมพลาดนะ ผมลืมไปว่ามันไม่ตายจาก link monster ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็จริงๆคนตีตัวนี้มากกว่าไงทำเพื่อลด monster ศัตรูโยน Black Hole มาครับ <laughs> อันนี้คือแค่บอกว่าถ้าผมไม่อยากเปิด Recoded อะไรนะ คือมันไปหมดเลยนะ เมื่อกี้ผมใช้ Firewall เตะตัวเองเข้า deck ไปนะ ไม่รู้เหมือนกันคิดถูกป่ะนะ skill โซสายครับ อันนี้ศัตรูเขาเปิดแค่กล่องเดียวนะเขามีไอ้พวกนี้อยากอย่างละหนึ่งไอ้ตัวเอ็กซีกับลิงนะ ผมเลยรอดมาได้ จริงๆก็ควรแพ้ไปแล้วล่ะ เอฟเฟกที่2ครับรีมูฟการนี้ครับ เอา monster ที่โดนรีมูฟกลับมานะ แล้วก็เอฟเฟกครับ ใช้คอวิปสั่งมวยครับเพื่อทำลายการหมอบ เพราะว่าการหมอบค่อนข้างอันตรายนะ เป็น Bottle Tadpole มาเข้า turn จั่ว เชิญ gadget ไปครับ จริงๆอันนี้ก็มี Lady Debug ให้เล่นได้เหมือนกันนะเล่นเป็น gadget ดีกว่าทำลิงก์2ครับพอจะเล่นคู่กับไอ้เจ้าสว p นะ นี่ เล่นเป็น Update Jammer อ๋อตอนนี้ผมใส่ Update Jammer มานะ เอฟเฟครับเรียกโทเค็นมา แล้วก็ตัวนี้ลด500ได้จั่วหนึ่ง จั่วได้โดสเคปเปอร์นะ ต้องไว้เล่น turn หน้าแล้ว แล้วก็ทำลิงก์3ครับ เล่นเป็น Encode นะ Encode นี่ใช้โทเค็นได้นะ Encode วัตถุดิบขอแค่เป็นไซเบอร์2ตัวพอ จะเป็นเอฟเฟกไม่มีเอฟเฟกได้หมดเลย ไม่เหมือนเดโคทอกเกอร์นะUpdate Jammer ครับ ตีได้2ครั้งนะ ตีไปครับ จริงๆก็ไม่ควรตีนะ เพราะว่ามันสามารถชุบได้ นั่นนะครับ เขาจะชุบ XC กลับมานะ แต่ผมต้องตีแหละเพราะผมไม่มีทางเลือกไง <laughs> เพราะถ้าปล่อยไว้เขาอาจจะเอาไปลิงก์ต่อได้ไง เข้ามาครับเหลือ400มาก็เดินจั่วครับ อันนี้จั่วเน่านะ ได้คอยมิก เชลดี้บัคไปครับ เมื่อลงเนาะหยิบไมโครมา ทำลิงก์2ครับ เล่นไมโครทอกเกอร์นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ไมโครหยิบไซเน็ตได้เนาะหยิบเป็นไซเน็ตไมนิ่ง ใช้ไซเน็ตไมนิ่งครับ ทิ้งโดสเคปเปอร์ไป หยิบแบ็กอัพ Security ครับ โดสเคปเปอร์ครับ ชุบก็มาได้ แล้วก็ลงไปทำลิงก์2ครับ เราจะเล่นเป็นตัวของไฟวอลจิวครับ Security Dragon skill ครับเตะเข้า deck ไปนะ battle ครับตีโดยตรง แต่เขามีไขลอยนะ ก็รู้ผลแล้ว <laughs> ไปสุดท้ายเขาได้เป็นไขลอยไง ก็น่าเสียดายครับ คอมมี่ครับยิงการหมอบเขายังเหลือสุสานเล่นอยู่ไง เหลือตัวนี้ รีมูฟเนาะชุบมาได้ ชุบมันดันเหลือลิงก์พอดีด้วย แล้วก็ ตัวนี้สามารถใช้เป็นวัตถุดิบ Exceed ได้ แต่อันนี้รอเขาลำก่อน <laughs> ไม่รู้จะลำทำไมนะเราแพ้แล้วนะ เอฟเฟครับลงสุสานเนอะแล้วก็ตีปิด ก็ประมาณนี้เนาะก็อันนี้จะให้ดูว่ามันคู่กับ Swap เฉยๆนะสำหรับตัวของ Cyber Gadget ถือว่าเป็นอีก combo ที่น่าสนใจนะสำหรับตัวของเจ้า Swap กับ Cyber Gadget นะเอาไว้จั่วได้เพราะว่า ถึงชุบมาโดน negate เนี่ยแต่ตอนลงสุสานเนี่ยเอฟเฟกต์มันใช้ได้ไง นะฮะ ก็ลองดูได้เนาะหรือจริงมันก็เล่นคู่กับดีโคได้นะใครลองใส่ดีโคมาก็ได้เราทิ้งดีโคไปลง Gadget เพื่อชุบดีโคมาก็ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้เนาะ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ เจอเคียววิง โอ้ โหเล่นได้แบบว่าเนี่ย น่าจะได้อยู่ เอ้ามือเน่าโอ้ยเคียววิงมือเน่าทุกคน ทำลิงก์สองครับ โอท็อกเกอร์มา เราจะหยิบไซเดตไมนิ่งมานะครับลิงก์จากมือเนาะ ถ้าใช้เป็นวัตถุดิบโคท็อกเกอร์ แล้วก็ไมโครคุง มา ใส่ไมนิ่งครับ หนึ่งตัวขึ้นมือนะครับเราจะเอาอะไรดีเนี่ย Backup Security ก็ได้ เราเล่นเป็น Decode Talker ก็ได้ มั้งมี Target Negate อันตัว Scraper ครับเมื่อลงสุสานอัญเชิญพิเศษลงมาได้ ลงไปลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ลง Backup Security ครับ ลงไปตรงกลางครับเราจะเรียก Decode Talker มาเนาะแล้วก็มี Negate Target ได้ ฉันขอ ใช้ monster สองตัวทำลิงก์มาก้า เฮ้ยพูดเลยวะลืมแล้วอนิเมะ <laughs> อะไรนะสาคิตคอมไบ แอโลคาคุน ติงติงติง เอามาเลยลิง3เดโคทอกเกอร์
リンク召喚、現れろリンク3デコードトーカー。
ฮะ bottom tap hole แป๊บนึงนะการนี้ไม่ใช่ target นะครับมันจะทำลายทิ้งไปเลยชิบหายแล้วเราใช้ไซเน็ตบัคดอ ลบมาก่อนเดโคท็อกเกอร์เสียดาย
ええええ。
เปิดทำไมครับเอ้า งง ลง monster ไปแล้วนะครับนั้นแล้วเดี๋ยวเอา gadget มาจะได้โชว์แล้วเอ้ยจะเอามาทำไมวะ <laughs> ไม่ต้องมาก็ได้นะเพราะเธอหน้าเดโคซ็อกเกอร์แล้วกลับมาไง มาบูมูลไปเรามีคัดศัตรูทีหนึ่ง battle ครับ defense น่าจะน้อยใช่ไหม โอเคเด่นๆนะ ก็ตีไปเถอะไปจบ turn จริงๆเขาไม่ควรเปิด warning point นะ เสียฟรี ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วทำไมเขาไม่เปิดแต่แรกวะ <laughs> warning point
A few moments later.
เข้า turn แล้วครับ จั่วการ์ด แล้วก็และจังหวะนี้เดโคทอกเกอร์ของเราก็จะกลับมาครับ และสามารถตีโดยตรงได้ด้วยนะ แต่เราจะตีดีไหม แล้วเราใช้ skill Recoded อะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน Extra Monster Zone ทำลิงซี่ตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่า เราไม่มีกับดักเรียก แต่มันจะเสี่ยงไปไหม ไม่มั้งอ่ะ ลิงซี่โอเคครับ ไปลิงซี่ครับ มานี่เราไม่กลัวหรอก ไปสตาร์ไลเกอร์ครับ Nope. ไอชิบหายดีตัว <laughs> ไอเวนเลยโอเค แต่ไม่เป็นไร แต่เราจะทำ gadget ดีไหมโอ้ทำได้ครับ ได้เวลาโชว์น้องแล้ว มาครับ อัญเชิญ Cyberse Gadget ลงมา เราต้องลงไปช่องไหนเนี่ย เราต้องลงช่องกลางแล้วเรามีสองฝั่ง เลือกช่องไหนก็ได้ skill ครับ เดี๋ยวเวลาโชว์แล้วเว้ย อะไรดีเหมือนกันแล้วมั้ง เราใช้เอฟเฟกต์โดสแคปเปอร์ไปแล้วนะ ลงมานี่ มาตัว combo ของ Cyberse Gadget ครับ นี่Talk Back Lancer นะครับ ไปทำลิงก์หนึ่งครับ ตัวแชร์ monster เวล2นะ มานี่ Talk Back Lancer ลิงก์หนึ่ง แล้วก็ skill ของ Talk Back Lancer ครับ เราจะสั่งเวยไปเลยฟึบแล้วก็อัญเชิญพิเศษ Talker สุสานกลับมาได้ กลับมานี่เดโค Talker ลงมาในโซนที่มันชี้นะ เอาละวะเลโอป่ะเดโค Talker แล้วก็เอฟเฟกต์ Gadget จะเรียกโทเค็นกลับมาได้ มานี่ครับโทเค็นซึ่งน่าเสียดายที่มันเป็นแค่โทเค็น เราไม่สามารถเอาไปลิงก์เรียกเป็นสตาร์ไลเกอร์เราได้ แต่เรายังมี Firewall Dragon ใช้ โทเค็นครับกับเดโคทอเกอร์ครับ ลิงก์มา ลิงก์สี่ มาครับ Firewall Dragon
現れろリンク4ファイアウォーレッドラゴン。
มาครับใช้ชุบชีวิตดีกว่าไปครับการ์ดแม่มนการ์ดชุบชีวิต กลับมานี่เดโคทอเกอร์ อันนี้ก็จะเป็น combo นะ ก็คือ gadget เนี่ยมันเล่นคู่กับตัวนี้ได้ดีเนาะตัวของ Talk Back Lancer ถือว่าโชคดีครับที่เราได้โชว์ในคลิปนี้นะ คิดว่าจะไม่ได้โชว์แล้ว <laughs> แล้วก็ทำลิงก์สี่ไปครับ จบเลย ตีก็ชนะแล้วนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมคำนวณเลขก่อน เอ้ยไม่เอาชนะละ battle ใช้ Firewall ครับ Emergency Escape กลับไปซะ จริงเราเอา monster มาลิงก์ตีๆก็ชนะนะ battle ได้ เอา <laughs> ยอมแพ้ละ <laughs> จบด้วย Decode End ซะหน่อย อันนี้ศัตรูไม่มีอะไรนะ มีแต่กับดักแต่กับดักเขาก็แรงอยู่นะ แค่เขาพลาดตรง warning point อ่ะ ที่ไม่รู้เหมือนกันจะเปิดทำไมนะ อ่ะอันนี้ก็เห็นแล้วนะ ก็นี่ Gadget ครับ ชุบมาเนอะแล้วก็เอาพวกมอนเวล2ครับ หรือน้อยกว่าเนี่ยไปทำเป็นลิงก์ Talkback Laser Talkback Laser สังเวย เพื่อชุบ Decode มา แล้วก็ตัวนี้ลงสุสานจะได้โทเค็นมาเนอะอ่ะก็จะเป็น combo นะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการรีวิว deck Cyberse นะครับก็มีตัวใหม่ตัวหนึ่งเนาะ Cyberse Gadget ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้โชว์ประโยชน์สักเท่าไหร่เนอะเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่เก่งมากไม่รู้เหมือนกันอนาคตจะได้ใช้หรือเปล่านะ ถ้าสมมุติอนาคตมี skill ใหม่ที่ในคู่กับ Cyberse Gadget ได้เนี่ย ก็จะดีนะ เพราะข้อเสียของมันก็คือมันต้องชุบ monster เวล2ไงเอออันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของมันนะ ถ้ามันชุบเวล4อะไรพวกนี้ได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่น่าเสียดายแต่ถือว่าเก่งนะ Cyberse Gadget ใครจะมีติดไว้หรือไม่ติดไว้ก็ได้นะเออเพราะว่าตอนนี้ Playmaker ยังไม่ได้แบบของเสริมใหม่แบบดันสุดเนาะพวกลิงก์ใหม่ยังไม่เข้าก็รอดูกันต่อไปนะ ตัวของ deck Cyberse ครับก็แน่นอนว่าบล็อกสำคัญจะเป็นบล็อกของ Decode Talker เนาะ Link Revolution เนาะอาจจะมีการ์ดสำคัญเยอะเลยใส่ไมนิ่งก็อยู่เนาะ แล้วก็ตัวที่ขาดมาได้คือ Decode Talker เพราะว่าตอนนี้ skill คือให้ใช้เลยนะสมัยนี้ต้องมีติดไว้ แล้วก็ Firewall นี่ก็เป็นคู่กับ deck นี้ได้เก่งนะครับ อยู่ในบล็อก Firewall เองเลย อะไรอีก ที่เหลืออ้อมี Structure นะอันนี้ก็สำคัญครับ นี่พันเพชรเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกกราฟี่หรือพวก Cyberse ตัวที่มันลงแบบพิเศษได้ ก็ลองหาดูเนาะมีอีกเยอะครับ บางตัวไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้ อย่างตัวเนี้ยมันอาจจะอยู่ในบล็อกเก่า ใครยังไม่มีก็ยังไม่ต้องไปเปิดก็ได้ครับ ไปหาตัวใหม่ๆใช้ก็ได้ครับ พวก Cyberse เนาะ มันมีอีกหลาย ๆ ตัวแหละที่ลงแบบพิเศษได้ลองเลือกดูเนาะ คอร์วิปคอร์วิปนี่ก็หามาด้วยนะสำคัญด้วย บักดอครับ อันนี้หาง่ายแล้วเป็นแค่ N ไม่ได้อะไรมาก โอเคไลเกอร์ น่าใช้นะ อยู่ในเลคเวียม แต่อันนี้คือหลุดไปไกลนะสบล็อกเลคเวียม อันนี้ก็น่าจะหนักกว่าของ Gadget อีกนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Cyberse สักเท่าไหร่นะสบล็อกนี้ Firewall จิ๋วอันนี้ก็ จริงๆก็ควรติดไว้นะ อยู่ในโซแฟร์ไลนิ่ง เรียกว่า deck นี้ก็แพงนะอย่างที่ว่าไปแต่ค่อนข้างแพงเลยเพราะการ์ดมันหลากหลายมากนะ ถ้าใครจะเล่นก็ต้องอาจลงทุนนิดนึงนะแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในอนาคตด้วยว่ามันจะเก่งติด meta หรือเปล่า ต้องรอดูต่อไปเนอะ โอเค ก็คงประมาณนี้เนอะสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ